สวัสดีครับ พบกับ p50 Pocket จาก Huawei นะครับ รุ่นนี้คือมือถือฝาพับ Foldable รุ่นแรกที่เปิดตัวมาแบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับ เรื่องดีไซน์ของเขาเนี่ยจะคล้ายกับ Galaxy Z Flip หรือ Moto Razr นะครับ ก็จะเป็นแบบฝาพับ clamshell นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดี ขนาดเนี่ยพกพาง่ายแล้วก็เมื่อกางจอออกมา จอจะใหญ่พอสมควรนะครับ และสามารถใช้จอหน้าเพื่อถ่ายภาพ ดูแจ้งเตือนอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ จะเห็นว่า body เนี่ยถือว่ากระทัดรัดมากนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวแกนพับต่างๆเนี่ยทนทานทีเดียว มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C นะครับ แล้วตัว texture ของฝาหลังเนี่ยเป็น texture จริงนะครับ ไม่ใช่ฟิล์ม โดยรุ่นนี้เขามากับระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ ครอบด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดนะครับสำหรับรุ่นขาย global ส่วนรุ่นที่ขายจีนจะเป็น Harmony โอ เอส นะครับ เรื่องของกล้องเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ก็คือถ่ายเป็นกล้องหลักก็ได้นะ สี่สิบ ล้านพิกเซล มีเลนส์ Portrait แล้วก็ Ultra Wide นะครับ หรือพับจอแบบนี้นะครับ เป็นพับจอครึ่งแล้วเราก็ถ่ายได้นะครับ โดยกล้องหน้าเขาเนี่ยติดมาที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถใช้จอนอกเพื่อถ่ายภาพหรือวิดีโอได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าสะดวกทีเดียว และรุ่นนี้คือมีสีทองเลยนะครับ เป็นสีทองแบบ premium version นะครับ ตัวนี้จะแพงกว่านะ แล้วก็มากับแรม สิบสอง รอม สองห้าหก นะครับ จะเห็นว่า body เขาเนี่ยค่อนข้าง unique มากนะครับ ในเรื่องของสีสันก็ตาม texture ก็ตามนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Huawei P ห้าสิบ Pocket นะครับ โดยสเปคต่างๆ สามารถอ่านได้จากหน้าเว็บนะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ถือว่าแรงพอสมควรนะ แต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้าง unique มากนะครับ ในเรื่องของการใช้งานพกพาเป็นแฟชั่นนะครับ แล้วก็ความทนทานการใช้งานต่างๆ ก็ครบดี ในจีนเปิดตัวที่ แปดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หยวนนะครับ อยู่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ กับรุ่นปกติ แล้วก็รุ่นพรีเมียม สีทองเมื่อกี้เนี่ย เปิดตัวกับ หกหมื่น บาทเลยนะครับ กับแพ็กเกจพิเศษนะ ส่วนในไทยจะเปิดเท่าไหร่รอลุ้นปีหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ